ครับ ตรงนี้จะเป็นที่โฉนดนะครับ เนินเขา จะเห็นวิวภูเขา ยอดดอยสลับซับซ้อนนะครับ สวยนะครับ ประมาณ 180 องศานะครับ อยู่เขตอำเภอเชียงดาวนะครับ อยู่ใกล้ๆชุมชนนะครับ แปลงนี้ ปัจจุบันจะเป็นสวน มะม่วงน้ำดอกไม้ครับ กับลำไยนะครับ นะฮะ ถ้าเป็นหน้าฝนนะครับ จะสวยมาก ยิ่งตอนเช้านะครับ แปลงนี้จะสวยนะครับ แล้วก็ ไม่ใช่เป็นเนินสโลปเล็กน้อยนะครับ ผมด้านบน ออกแนวที่ราบนะครับ สร้างบ้านได้ ท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะครับ อยู่ตาม อำเภอเชียงดาวนะครับ ผมจังหวัดเชียงใหม่ ใครที่ชื่นชอบนะครับ จะขยายให้ดูนะครับ บรรยากาศดีนะฮะได้ธรรมชาตินะครับ ที่สำคัญนะครับ มันเป็นที่เนินดอยนะครับ แต่เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ โอนได้นะครับ สูงกว่าระดับน้ำทะเล 400 กว่าเมตรนะครับ ถือว่าหายากนะครับ ที่เนินดอยโฉนดครุฑแดง นะฮะ นี่บรรยากาศโดยรอบนะครับ พาเดินนะครับ